สวัสดีค่ะ อ่า ไพ่สรุปครับ เกิดอะไรขึ้นครับผม โอมเพียง ผู้หญิง เออคุณจะว่า อือหือ โอ้โห อยากจะ คือผู้ชายคนนี้เหรอ เขาอยากมาเปย์คุณ อยากมาช่วยเหลือคุณ อยากมา support คุณ กับอาชีพการงานที่คุณทำ อยากมีลูกกับคุณด้วย คิดถึงคุณมาก อยากเป็นครอบครัวกับคุณอีกครั้งอะนะ รักมาก คิดถึงมาก โหยหาคุณมาก อยากมีลูกกับคุณด้วย อืม อยากช่วยเหลือ support ด้วย กับเมื่อก่อนที่แบบเขาไม่สนใจใยดีอะไรคุณเลย ตอนนี้คือคุณเป็น Queen of Wands แล้วใช่ปะ เก่ง เป็น คือคุณเป็นทุก คือคุณเก่งอะ เก่งหลายด้านรอบ รอบ เออรอบด้านอะ อืม อยู่สบาย อุ้ยไพ่ใบนี้ไม่ต้องห่วงสบายค่ะ เป็น อ่า เจ้าคนนายคน เป็นลูก เป็นเจ้านาย คือไม่เป็น ไม่เป็นลูกน้องใครอ่ะ อืม เป็นนายตัวเอง เออ มีกิจการบริษัทหรืออะไรก็แล้วแต่ บางอย่างคือเป็นของ เป็นของตัวเองอ่ะ มี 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 บางสิ่งอย่างที่เป็นของตัวเองอ่ะ ธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ เป็นของคุณเอง ไม่ต้องเป็นลูกน้องใครค่ะ ชีวิตคุณสดใสรุ่งเรือง คือบุคคลนี้ก็คืออยากมาหาคุณนะ อยากมาช่วยเหลือ support คุณ อยากดูแลคุณ อืม ดูแลเขาทำไมอ่ะ ชีวิตเขาดีอยู่แล้วอ่ะ ไม่ต้องกระเดะมา อยากจะมาขอดูแลเขาหรอก แล้วเมื่อกี้ทำไมไม่ดูแลใช่ปะ ตอนนี้ทำเป็นจะมาดูแลเนี่ย เออทำไมเราอยู่สภาพนี้วะเนี่ย นี่ไง อยากจะมาดูแล เนี่ยเห็นไหม โธ่เอ้ย อืม คิดถึง คิดถึง อยากให้แบบคุณอ่ะ เออดีไม่ดีนะ ถ้าเขาเจอคุณนะ ถ้าคุณไปหาบุคคลนี้นะ ดีไม่ดีนะ คลุมถุงชนคุณเลย อะไรนะ มัดมือชกอ่ะ อืม ระวังจะโดนมัดมือชกเด้อ นี่นะ ใครวะ คนใหม่ เออไพ่ติดมาสองมือ ติดมาสองมือเลย อ้าว อะไรคนใหม่ มันใครเนี่ย คนใหม่แล้วทำไมสามดาบอ่ะ คนที่เคยทำให้คุณเสียใจนั่นแหละ อืม อ๋อโอเค มันมีคนแอบอิจฉาคุณด้วยนะ แอบอิจฉาคุณ อยากจะทิ่มแทงคุณสามดาบอีกครั้งหนึ่งอ่ะ อิจฉาคุณ ดีไม่ดีนะ อยากจะ อยากจะทำของใส่คุณด้วยนะ เนี่ย เนี่ย ทำไมเราอยู่สภาพเนี้ย โอเค sorry เนี่ย อยากจะทำของใส่คุณด้วยนะ ดูสิ เห็น เห็นแบบ คือเห็นแสงของคุณไง เห็นแสงคุณแล้วแบบ โอ้ย มันแยงตา แสบตาเนี่ย เห็นแล้วแบบ ไม่ได้ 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 ไม่ชอบ ไม่ชอบคุณมีแสง ต้นไลท์ ไม่ชอบ คือ ไม่ ไม่ชอบสปอตไลท์ไง เออ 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 คือ อุ้ย น่าเกลียดอะแม่ คือไม่ชอบสปอตไลท์ของคุณอะที่มันฉายแสงออกมาเกลียดมากเออนั่นแหละ อืมนั่นแหละอิจฉาตาร้อนอยากทำของใส่คุณนะ ทำไม่ได้ค่ะ ของวนกลับไปหามันหมดแล้วมันทำไม่ได้แล้วนี่ไงสปอตไลท์เนี่ย อะไรที่มันทำกับคุณนะมันกลับไปหมดแล้วตีของตีกลับหมดแล้วครับผมการันตีเพราะว่าเมื่อคืนเป็นวัน วันตัดสิน วันตัดสินของ ไม่รู้ใครรู้หรือเปล่านะมันเป็นวันตัดสินของอ่า ดวงชะตากรรมที่ถ้าใครทำ ทำ ทำไม่ดีกับคนอื่นสิ่งนั้นก็จะย้อนกลับไปหาบุคคลนั้นถ้าใครทำดีก็คือปฏิบัติดีต่อไปชีวิตก็จะรุ่งเรือง จากสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ใครทำให้คุณขาดแคลนใช่ไหม ทำคุณใส่มนต์ดำหรืออะไรก็แล้วแต่ชักแช่งแห้งกระดูก สาปแช่งอะไรคุณเนี่ยคือให้ชีวิตคุณแบบ ไม่เจริญรุ่งเรืองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคือสิ่งเหล่านี้ก็คือจะวนกลับไปหาเขา สิ่งที่เขาให้คุณขาดแคลนหรืออะไรก็แล้วแต่นะ คือคือจะตีกลับไปหาเขาหมดเลย แต่สิ่งไหนที่คุณปฏิบัติอยู่แล้วสิ่งที่มันเป็นสิ่งดีใช่ไหมสิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดผลกับคุณเพิ่มขึ้นไปอืมเขาเรียกว่าวันตัดสิน ตัดสินคำพิพากษาของอ่าความยุติธรรมนะ อืมเกี่ยวกับอ่าเรื่องพวกนี้แหละ เขาเรียกว่าวันอะไรเราก็ไม่เข้าใจนะทางโหราศาสตร์ แต่มันเป็นสิ่งดีอ่ะแต่ถ้าใครทำไม่ดีก็คือนั่นแหละวนกลับค่ะ ต่อไปนี้เราบุคคลเนี้ยไม่มีสิทธิ์ทำอะไรคุณได้แล้วครับเพราะว่า ท่านพญายมท่านพ่อพญายมท่านพญามัจจุราชท่านท้าวเวสสุวรรณ คือท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านรับรู้หมดแล้วท่านเห็นแล้วแล้วก็ให้โอกาสบุคคลเนี้ย หลายครั้งแล้ว แต่ก็ไม่หยุดและก็ไม่คิดจะหยุดด้วยเนี่ยไม่หยุดนะเนี่ยไม่หยุด เนี่ยจะทำคุณต่อแต่ทำไม่ได้ค่ะ คราวนี้ที่เขาจะทำคุณล่ะครับ แสงสว่างในตัวเขาก็คือมอดหมดแล้วครับคือไม่เหลือแล้ว คือเขาดับแสงตัวเองอ่ะเขาจะดับแสงคุณใช่ไหมแต่กลับกลายเป็นว่าเขาอะดับแสงตัวเขาเองอืมนั่นแหละเนี่ยดับแสงตัวเขาเองนะ คนเรานี่เพื่ออะไรเนาะทำไม ดับแสง ถ้าถ้าไม่ใช่หมายถึงว่าดับแสงก็คือ ชีวิตเขาจะดับมอดไหม้ก็คือ ดับสลายหายไปจากโลกนี้ก็คือ ตายเอาเราพูดเรื่องจริงเราไม่ได้พูดเล่น อืมบุคคลเนี้ยเหรอ ถ้าเขาว่ายน้ำไม่เป็นนะอย่าไปอย่าไปอยู่ใกล้ๆน้ำนะ ระวังจะจมน้ำตายหาแล้วนี่นะบุคคลนี้เนี่ยเนี่ย เห็นไหม บอกไม่รู้ใครแหละจะมีคนอ่ะมันจะมีใครสักคนที่ จะจมน้ำอ่ะ ระวังเด้อระวังเด้อมันจะมีคนจมน้ำตายเด้อนี่นะ ระวังนะ มันจะมีคนจมน้ำตายแล้วนี่นะ ใครครับ ไม่รู้แหละใครไม่รู้แหละใครไม่รู้เสียอกเสียใจอะไรไม่รู้แหละ ผิดหวังจากอะไรสักอย่างอะ ทำเขาของเข้าตัวรับไม่ได้อิจฉาเขาแรง แรงอิจฉาริษยา ทำไมชีวิตไม่มีอะไรจะทำยังไงวันๆอ่ะคอยแต่อิจฉาริษยาคนอื่นเขาอ่ะลุกขึ้นไปเซไปสร้างกรรมดีเออสร้างบารมีเดี๋ยวสิ่งดีๆก็เข้ามาหาคุณเองครับ แล้วก็เดี๋ยวคุณก็จะมีแสงเป็นของตัวเองเออใช่ไหมล่ะเข้าใจหรือยังถ้าเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติซะแล้วก็จะได้ เออแล้วก็ใช้แสงตัวเองออกมาซะ ใช้บารมีของตัวเองออกมาไม่ต้องไป ไม่ต้องไปมองดูคนอื่นแล้วอยากจะดับแสงคนอื่นเขาใช่ไหมไปอิจฉาเขา โอ้บาโบ เนาะไปละวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ก็ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมใดๆที่ไปทำ ขอโทษค่ะกับสภาพ มันปวดเข่า อายุเยอะแล้วมันปวดเข่า กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมใดๆ ข้าพเจ้าขอขมาขออภัยไม่เหมาะไม่ควรสิ่งใดก็แล้วแต่ที่กล่าว เอ่ยออกไปขอขมาขออภัยนะครับผมถ้าท่านไม่ได้ถือสา ขอทุกท่าน มีส่วนร่วมในผลบุญบารมีของพระเจ้าที่ สร้างที่แผ่ที่กระทำออกไป ให้สำเร็จบังเกิดกับทุกท่าน และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรักษาของท่าน บรรพบุรุษบิดามารดาปู่ย่าตายายของทุกท่านทุกภพทุกชาติตั้งแต่อดีตชาติเดิมที่จนถึงณปัจจุบัน รวมกับของข้าพเจ้าและพระปางนักรกและพระปางทุกพระชาติวันเกิดทั้งโลกมนุษย์และโลกวิญญาณ ทุกชาติทุกศาสนาพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกที่ทุกทางครูบาอาจารย์เทวดานางฟ้า ที่พระเจ้านึกท่านได้ก็ดีนึกพ่อไม่ได้ก็ดีขอพระแม่ธรณีเป็นพยาน วันนี้จงบังเกิดสำเร็จแก่ทุกท่านนะครับผม ครับผมอมเพียงหรือหลงลืมท่านใดไว้ก็ไม่ต้องห่วงครับสำเร็จเกิดผลกับทุกท่านครับผม ไปแล้วครับผมแล้วก็เราประสบวิญญาณสัมภเวสีผีระยะผีเร่ร่อนอะไรหมดนั่นแหละไป ผมขอวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับกับ กับมารยาทซ้ำๆมันไม่ไหวหนูปวด ปวดหลังปวดแขนปวดขามากก็อยากจะเปลี่ยนอิริยาบถเนาะ สวัสดีครับป้าอย่าถือสาหนูนะ ขอบคุณครับผม